ส่วนโกณฑัญญพราหมณ์ ได้ทราบข่าวพระมหาบุรุษออกบวชแล้ว ก็ดีใจรีบไปหาและชักชวนบุตรของเพื่อนพราหมณ์ทั้งเจ็ด ที่เคยร่วมทำนายพระลักษณะด้วยกัน แต่มีเพียงสี่คนเท่านั้น ที่พร้อมใจกันออกบวช จากนั้น จึงชวนกันออกสืบเสาะตามพระมหาบุรุษ พราหมณ์ทั้งห้าที่ออกบวชนี้ คือโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ได้รับขนานนามว่า ปัญจวัคคีย์ ต่อมาปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้ติดตามพระมหาบุรุษตามสถานที่ต่างๆ จนพบพระองค์บำเพ็ญเพียร จึงอยู่คอยปรนนิบัติรับใช้ โดยหวังว่าเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้ว จะได้แสดงธรรมโปรด